สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและนี่ก็คือ Honkai Impact 3rd episode ที่ 10 โดยผมจะขอสรุปเนื้อหาจาก episode ที่แล้วสักนิดนึงนะครับ พวกเทเรซ่าได้พ่ายแพ้ให้กับซิริน แต่ฟูหัวได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน จึงทำให้พวกเทเรซ่าหนีรอดออกมาได้ แต่ฟูหัวก็ได้พ่ายแพ้ให้กับซิรินเช่นกัน และได้เสียชีวิตลงด้วยน้ำมือของโอโตะเพราะเนื่องจากว่าฟูหัวเลือกที่จะต่อต้านวิธีการของโอโตะนั่นเอง และเนื้อเรื่องจะถูกตัดมาทางฝั่งของฮิเมโกะตอนนี้เธอได้ฟื้นขึ้นมาจากอาการบาดเจ็บที่ได้ต่อสู้กับฟูหัว จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ขอให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยตัวเองเลยกันแล้วกันนะครับ
これは血清？どうしてここに？あんたなの？フカ。
ฮิเมโกะจะได้พบกับฟูหัวอีกครั้ง และเขาจะมอบเซรุ่ม HSN B46 ให้กับฮิเมโกะ โดยฟูหัวที่เราเจอในรอบนี้จะเปลี่ยนไปจากแต่ก่อน รวมไปถึงสาเหตุที่เธอคืนชีพกลับมาก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ โดยเขาจะให้ข้อมูลว่าเซรุ่ม HSN B46 นี้ มันจะสามารถช่วยสะกดพลัง Honkai ในร่างกายของฮิเมโกะได้ และจะช่วยยืดอายุของฮิเมโกะให้นานขึ้น แต่มันจะทำให้ฮิเมโกะไม่สามารถที่จะใช้พลังได้ เธอจึงแนะนำให้ฮิเมโกะหาที่ปลอดภัยเพื่อใช้มัน อีกทั้งฮิเมโกะจะทราบอีกว่าซิรินได้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลแล้ว เขาจะแนะนำสถานที่ปลอดภัย เพื่อฮิเมโกะจะได้หลบซ่อนอยู่ที่นั่นจนกว่าเหตุการณ์นี้จะสงบลง แต่ฮิเมโกะกลับปฏิเสธการช่วยเหลือในครั้งนี้ และเขาต้องการที่จะกลับไปช่วยพวกเทเลซ่าให้ได้ฟูหัวรู้ว่าถึงจะพูดต่อไปก็คงไม่มีความหมาย จึงได้แนะนำให้ฮิเมโกะไปที่ห้องวิจัยแห่งหนึ่ง และฟูหัวจะรอคอยฮิเมโกะอยู่ที่นั่น และในระหว่างการเดินทางจะเจอเหตุการณ์ต่างๆ ขึ้นตามนี้ครับ เหตุการณ์ที่ 1 เราจะได้พบกับเทสลาอีกครั้ง ซึ่งเขาถูกจับมาเช่นเดียวกัน เมื่อเราช่วยเขาไว้ได้สำเร็จ เขาจะร่วมเดินทางไปห้องทดลองนั้นกับฮิเมโกะด้วย เพราะเขาเชื่อว่าที่ห้องทดลองนั้นน่าจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยให้เขาสามารถติดต่อกลับไปหาพวกเทเลซ่าได้ เหตุการณ์ที่ 2 พวกฮิเมโกะจะพบกับอุปกรณ์สื่อสาร เทสลาจะทำการติดต่อไปหาพวกเทเลซ่าแต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบกลับ เขาจึงตัดสินใจที่จะกระจายสัญญาณ เพื่อให้ทางฝั่งของพวกเทเลซ่าสามารถหาตำแหน่งของพวกเขาได้ เมื่อเรามาถึงห้องทดลองได้สำเร็จฮิเมโกะจะพบกับฟูหัวอีกครั้ง เราจะพบกับข้อมูลการทดลองบางอย่างของชิกเซล โดยผมขอสรุปข้อมูลให้กับท่านผู้ชมเลยก็แล้วกันนะครับ เนื้อหาจะมีอยู่ว่าโอโตะได้ทำการทดลองเซรุ่มที่มีชื่อว่าหอกแห่งโชคชะตา และเขาได้ใช้เวลาถึง 14 ปีในการทำเซรุ่มตัวนี้ขึ้นมา โดยมีส่วนประกอบเป็นเซรุ่ม HSN B46 ที่ผลิตโดยดรเมใจ ซึ่งก็คือเซรุ่มที่ฟูหัวให้กับฮิเมโกะนั่นเอง เซรุ่มนี้จะมีผลทำให้ผู้ที่ได้รับมันจะทำให้ไม่สามารถควบคุมพลัง Honkai ได้ และมันจะไม่ทำอันตรายใดๆกับมนุษย์อีกด้วย และนั่นก็คือหนึ่งในแผนสำรองที่โอโตะได้เตรียมไว้เพื่อหยุดซิรินนั่นเอง จากนั้นฮิเมโกะได้ขอร้องให้เทสลาทำเซรุ่มหอกแห่งโชคชะตา พร้อมกับมอบเซรุ่ม HSN B46 เพราะฮิเมโกะต้องการที่จะใช้เซรุ่มนี้เพื่อช่วยเคียน่าเอาไว้นั่นเอง จากนั้นเทสลาจะขอร้องให้ฮิเมโกะช่วยไปสำรวจชั้นล่าง เพราะเขาต้องการที่จะทดลองเซรุ่มนี้เพียงลำพัง และในการทดลองครั้งนี้ไม่มีผู้ทดสอบ เขาจึงทดสอบมันด้วยตัวเอง และเทสลาก็สามารถสร้างหอกแห่งโชคชะตาได้สำเร็จ เมื่อจบเรื่องราวทางฝั่งของเทสลาเราจะถูกตัดมาทางฝั่งของฮิเมโกะ ฮิเมโกะจะพบกับชุดสูทวาคิเรีย ซึ่งเป็นสิ่งที่ฟูหัวต้องการจะมอบให้กับฮิเมโกะ มันมีพลังที่จะทำให้สามารถต่อสู้กับผู้ที่มีพลังระดับแฮชเชอร์ได้ ชื่อของมันก็คือ Vermilion Knight Eclipse อีกทั้งชุดนี้ยังมีพลังของอัญมณีแห่งความรวดเร็ว จึงทำให้ชุดนี้มีพลังของแฮชเชอร์แห่งเปลวเพลิงอีกด้วย และในตอนนี้มีแค่ฮิเมโกะคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถใช้งานชุดนี้ได้ ฟูหัวจะบอกอีกว่าเขาไม่ได้ต้องการจะบังคับให้เขาต้องใช้มัน แต่ฮิเมโกะยอมที่จะใช้ชุดสูทนี้แต่โดยดี เพราะตัวเขาเองนั้นได้เตรียมใจเอาไว้แล้ว แต่การที่ฮิเมโกะจะสามารถใช้ชุดนี้ได้อย่างสมบูรณ์ เธอจะต้องเอาชนะจิตแทรกแซงของอัญมณีแห่งแฮชเชอร์ให้ได้ซะก่อน เมื่อฮิเมโกะถูกจิตใจแห่งอัญมณีเข้าแทรกแซง ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าจิตใจที่แทรกแซงเข้ามาก็คือปีศาจในจิตใจของฮิเมโกะนั่นเอง ซึ่งก็คือความรู้สึกที่เขาจะเลือกไม่ช่วยเคียน่านั่นเอง แต่ฮิเมโกะก็ไม่ยอมแพ้ และเขายังคงเลือกที่จะไปช่วยเคียน่าให้ได้ ความตั้งใจของฮิเมโกะได้ทำให้เขาสามารถชนะปีศาจในจิตใจของตนเองได้สำเร็จ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ขอให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยตัวเองเลยก็แล้วกันนะครับ
少佐、今までありがとうございました。いずれまた未来で会いましょう。
ありがとう、フカ。
จากนั้นเนื้อเรื่องจะถูกตัดมาทางฝั่งของเทเลซาซึ่งในตอนนี้โบรเนียจับสัญญาณของเทสลาได้แล้ว พวกเขาจึงรีบมุ่งหน้าไปช่วยเหลือทันที และเราจะได้ข้อมูลว่าเทเลซาตอนนี้ปลอดภัยดีแต่ยังคงต้องพักฟื้นสักระยะ แต่เมย์ยังคงอาการสาหัส เพราะอาการบาดเจ็บที่หัวใจจากการดึงอัญมณีออกไป โดยฝีมือของซิริน และในสถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่สุดๆ ไอน์สไตน์จึงได้ตัดสินใจที่จะถอนกำลังหลังจากพบพวกเทสลาแล้ว แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ปีศาจ Honkai ได้บุกมาที่ยานไฮเปอร์เลียน จนทำให้ยานไฮเปอร์เลียนนั้นล่วงหล่นลงมายังพื้นดิน ในช่วงเวลาที่คับขันนั้น เจ้ของเราก็ได้เข้ามาช่วยโบรเนียเอาไว้ได้ทัน โดยฮิเมโกะจะบอกให้โบรเนียกลับไปที่ไฮเปอร์เลียน และเขาจะจัดการตรงนี้เอง อีกทั้งเราจะได้ข้อมูลจากเทสลาว่าเขาสามารถช่วยซ่อมไฮเปอร์เลียนให้สามารถบินได้อีกครั้ง แต่จะต้องใช้เวลาถึง 3 นาที จากนั้นฮิเมโกะจะช่วยล่อเหล่าปีศาจ Honkai เพื่อซื้อเวลาให้เทสลาอีกด้วย และก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นซิรินจะปรากฏตัวขึ้น หลังจากที่ปะทะกันด้วยวาจาสักพักทั้งสองคนก็ได้สู้กัน เมื่อการต่อสู้นี้ดำเนินไปได้สักระยะไฮเปอเรียนจะสามารถทำงานได้อีกครั้ง และได้ทำการยิงไม้ตายลับที่มีชื่อว่าเซเลเน่ยิงใส่ซิริน จนทำให้พวกฮิเมโกะสามารถชนะซิรินได้สำเร็จ และซิรินจะหนีไปทำให้พวกฮิเมโกะสามารถหนีออกมาได้สำเร็จ หลังจากนี้ก็จะเป็น cutscene สุดท้ายของวิดีโอนี้แล้ว อีกทั้งทางผู้พัฒนาได้บอกว่าบทนี้คือเนื้อเรื่องสุดท้ายขององก์แรก ผมจึงตัดสินใจจะขอพักเนื้อเรื่องของ Honkai Impact 3rd ชั่วคราวครับ ซึ่งผมเองก็แอบเสียดายไม่ใช่น้อย แต่ตัวผมนั้นมีโปรเจกต์เล่าเนื้อเรื่องเกมอื่นๆ ที่กำลังจะออกเร็วๆนี้ จึงได้ตัดสินใจพักเนื้อเรื่องของเกมนี้ชั่วคราว และถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาเล่าเนื้อเรื่องเกมนี้อีกครั้งอย่างแน่นอน หวังว่าท่านผู้ชมที่รับชมมาถึงคลิปนี้จะชื่นชอบในเนื้อเรื่องของเกมนี้มากขึ้นไม่มากก็น้อย ใครที่ทนรอไม่ไหวก็สามารถเล่นนำผมไปก่อนได้เลย สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา และสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเราได้นะครับ ส่วนวิดีโอนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
まあいいわ。少し新鮮な空気でも吸おうかしら。みんなして子供のままのような子だけど、でも好きな場所だった。これからも長い長い道が待っているわよね。みんな武運を祈るわ。ほんと、あと一杯飲みたかったわ。来たか。
これは。
逃げられると思った？
待ってたわよ。
死を迎える準備は整った？力の限り、抗うがいい。この程度か。
あんたの攻撃は終わり。それなら私の番で。文句ある。
死ね。
キアナ、あんたが目を覚ました時、全てが変わっている。世界はもう美しくない。平凡な日常ももうない。でも諦めないで。何があっても諦めないで。
調子に乗るな！
少佐。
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 少佐。姫子。
私は最強のバルキリーになるの。
人類。キアナ、顔を上げなさい。あんたは前に進むのよ。この不完全な物語をあんたの望む姿に変えなさい。行きなさい、キアナ。これで授業はおしまいよ。
The way I go through with red roses burn my eyes. Cold my heart, I'm being called apart. Never let you go is why I did them all for a chance at least to live in your way. Love of you is my most cherished thing. So stay alive bravely.